สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับอาจารย์บ๊วยกับอาจารย์ต้นเช่นเคยครับทุกสัปดาห์นะครับก่อนที่จะไปถึงว่าเราจะออกกำลังกายแบบไหนเนี่ยผมมีคำถามถามพี่ชายสุดที่รักที่ผมเคารพอาจารย์ต้นครับพี่ต้นเป็นนักกีฬามาก่อนเป็นนักกีฬามาทั้งชีวิตเลยมีไอดอลไหมพี่
ครับ อือฮึ ครับ อ่าฮะ อืม ถ้าถามจริงมีมีคารุยิตรู้จักไหม
คาร์ลูอิสเป็นอดีตนักวิ่งร้อยเมตรที่เร็วที่สุดในโลก
นักวิ่ง ใช่
แล้วก็เก่ามากด้วยเป็นตัวอย่างที่เก่ามาก
ไม่ใช่ <laughs> ที่ความเก่า
ทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบ
อ่าพี่ชอบอันที่หนึ่งคือในเรื่องของสถิติโลกนะครับเขาครองแชมป์เนี่ยร้อยเมตรเนี่ยสิบปีสิบปีใช่ไหมโอลิมปิกสองสมัยสองสมัยครึ่งเลยซ้ำซึ่งมีความรู้สึกว่าถ้าในแง่ของศักยภาพร่างกาย
อืม สถิติในบรรดาสิบปีเนี่ยไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกใบนี้
คนคนดูแล อ่าที่มามาไอ้นั่นเขาได้เลย
ทำลายสถิติเขาได้ว้าว
ใช่ใช่ พี่พี่มีความรู้สึกว่าเออภาคภูมิใจในตัวเขาอันที่สองก็คือ
อะไรครับ
เขาเหมือนกับมีหลักการหลักการก็คือตรงที่ว่าเขาเป็นนักกีฬานะครับเวลาที่เขาซ้อมหรืออะไรเขาไม่เคยกลัวคู่แข่งขันเขาก็พูดตรงๆเลยว่าสิ่งที่เขากลัวคือกลัวสภาพร่างกายเขาเองถ้าแพ้ก็คือแพ้สภาพร่างกายที่มันเริ่มอายุมากขึ้นอะไรต่างๆที่มันไม่จีรังนะ
ผมก็มีไอดอลเหมือนกันครับเป็นนักกีฬาผมเป็นไอดอลที่ผมอยากจะเป็นของเขานะครับคนคนนี้ครับ
อือฮึ
นี่
อ๋อทำไมทำไม
นี่คือใครคริสเตียโนโรนัลโด
ทำไมถึงชอบจริงๆพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกเพราะต้นต้นสังกัดเขาคือแมนยู
ทำไมครับ
ก็น่าจะรู้ว่าพี่อยู่
ทีมบุรีรัมย์ครับ
เออเอารู้ได้ไงเนี่ย <laughs> อ้าวมา
เด็กของอะไรเนี่ยใครๆในโลกใบนี้ผมเชื่อว่าชอบคริสเตียโนโรนัลโดแต่ผมมีหลักการที่ชอบมากกว่านั้นคือผมก็ศึกษาว่าดูจากร่างกายเขาแบบนี้นะครับพี่เขาทำซิทอัพวันหนึ่ง
อืม อืม
สามพัน ครั้ง
อืม
สามารถกระโดดคือเอาน้ำหนักถ่วงขาเนี่ยเวลาวิ่งเพื่อให้วิ่งเร็วมากกว่าคนอื่นเวลาวิ่งก็โอ้โหเร็วมาก
อืมเพิ่มศักยภาพ อืม
กระโดดสูงนี่ประมาณเจ็ดสิบแปดเซนน่ะ
อืม
สูงมากกว่าค่าเฉลี่ยของนักบาส เอ็น บีเออีก
อืมอืม
ไงพี่สุดยอดป่ะการทำแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เริ่มต้นวันแรกนะชัดเจนนะไม่ใช่อยู่ๆมาปุ๊บผมโรนัลโดแล้วมาเป็นแบบนี้โดก็เป็น no name มาก่อนแต่เขามีเป็น someone เป็นใครบางคนได้จากการที่เขาลงทุนกับการทำพื้นฐานอะไรบางอย่าง
อืม ดูแลตัวเองปูพื้นฐาน
จากการ เริ่มพื้นฐานเขาเองพอพื้นฐานดีปุ๊บ
อืม มันก็ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น
เพราะฉะนั้นนะครับตลอดเดือนนี้เราจะกลับไปที่การเริ่มต้นพื้นฐานการปูพื้นฐาน
อืม
back to basic เพราะรากฐานมั่นคงยอดก็ยอดเยี่ยมอ่า
ใช่ มันเหมือนกับกลไกของร่างกายการเรียนรู้ของร่างกายมันก็จะเป็นการพัฒนาที่จากง่ายไปหายากอะนะถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีปุ๊บมันก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่ยากๆได้หรือสิ่งที่มันซับซ้อนมากขึ้นได้ได้ดีขึ้น
อืมอืม ถ้าพื้นฐานในมุมมองของอาจารย์ คืออะไรครับ
ถ้าโดยปกติท่าพื้นฐานเนี่ยมันก็คือมักจะต้องเป็นแนวทางหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวนั้นๆมันต้องสอดคล้องหรือว่าเป็นตัวที่เริ่มต้นในเรื่องของการที่จะต่อยอดหรือว่าที่มันมีความซับซ้อนความยากขึ้น
อืม นั่นคือท่าพื้นฐาน
ใช่
สังเกตเวลาเราเรียนพละก็จะแบบอ้ามาเริ่มต้น
มีมีอะไรบ้างกระโดดตบวิดพื้นก้าวย่อนะส่วนใหญ่พวกนั้นก็คือเรื่องของท่าพื้นฐาน
อืมอืม เอางี้ไหมครับเราเริ่มปูรวมทั้งผู้ชมด้วยนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่สามารถเริ่มต้นท่าพื้นฐานได้
อือฮึ ใช่
แต่เรามี แขกรับเชิญของเราเป็นเด็กน้อย
อืม ครับ
พูดได้เลยว่ากรุบกริบอ่า
กรุบกริบ
ควรจะปูพื้นฐานเขาเป็นนักกีฬาด้วย
อ่าฮะ
และดูซิว่าเราจะปูพื้นฐานอะไรกับเขากับแขกรับเชิญของเราครับ
ครับ
มาแล้วครับแขกรับเชิญของเราเป็นเด็กน้อยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
น้องเฟิร์ส
ครับผม
อายุ
สิบหกปีครับ
นี่เป็นไงพี่กรุบกริบไหมเป็นนักกีฬาอะไรครับ
ว่ายน้ำครับ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเพราะฉะนั้นเราควรจะปูพื้นฐานไหมครับพี่
การออกกำลังกายกีฬาเพื่อการแข่งขันหรือว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทุกอย่างต้องปูพื้นฐานหมด
วันนี้ครับเราเลือกการออกกำลังกายแบบพื้นฐานอะไรมาฝากคุณผู้ชมลงกระทั่งน้องเฟิร์สด้วยครับ
คงเน้นในเรื่องของตัวขานะครับท่าชื่อว่าท่า
ตัวขา
squat นะครับ
ท่า squat
เพราะถือว่ามันเป็น king of all exercise
จริงเหรอพี่
จริง
ท่า squat เนี่ยนะ
ใช่
รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักเลยครับ
ไอ้ที่มีไม้ไงและลูกนิ่มๆลูกยางแล้วตีอัดกำแพงตึ้ง
แล้วก็ตีไปตีมา ไม่ใช่เลี้ยวเข้าห้องฟิตเนสหน่อยเลี้ยวเข้าห้องออกกำลังกายหน่อย
ท่า squat ที่นี่ไงออกกำลังกายขาไงวันนี้ไง
เออใช่นะใช่ไหม
มันมีเยอะนะอย่างเช่นออกกำลังกาย squat เอาเอาเรื่อง
อือฮึ
มุมมองที่มีคนบอกโอ้ยไม่อยากเล่นเลย squat เดี๋ยวก้นใหญ่เดี๋ยวขาใหญ่เดี๋ยวเข่าเจ็บหลังปวดอะไรเงี้ยมันมีอย่างนี้เยอะแล้วจะเป็น
อืม อืมอืม ใช่
king ได้ไงพี่
อ่าเป็น king ก็คือตรงที่ว่าตัวประโยชน์ที่ได้ถ้าเราเล่นถูกวิธีถูกตามความเหมาะสมของร่างกายเรานะครับตรงนี้มันจะทำให้ส่งเสริมไม่ใช่แค่เรื่องของตัวกล้ามเนื้อนะครับและกล้ามเนื้อเนี่ยก็ไม่ใช่เน้นแค่ว่าเฮ้ยเราอย่างบางทีเรามองแค่เราเฮ้ยแค่ขาอย่างเดียวโอ้จริงๆแล้วมันภาพรวมหมดเลยนะครับ
อืม ขาอย่างเดียว อะไรบ้างครับ
ตัวหลักๆก็คือขาอยู่แล้วด้านหน้าด้านหลังสะโพกก็ต้องใช้นะครับแกนลำตัวเพราะทุกครั้งที่เวลาที่เราทรงตัวอะไรต่างๆตัวแกนลำตัวก็ต้องประคองประคับประคองด้วย
อืมอืม ครับ
ไม่พอหลังจากนั้นเวลาที่เราเล่น คนถ้าคนที่ฝึกเรื่องของ weight training หรือว่าในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อเนี่ยหลายๆคนจะไม่ค่อยชอบเล่นตัวพวกนี้เพราะมีความรู้สึกว่าเหนื่อย
หนักมากถ้าสควอตหนักมาก
อ่าเหนื่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าอะไรมันถือว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ผ่านข้อต่อเยอะแล้วแถมเวลาที่เล่นทุกครั้งเนี่ยหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆที่มันอยู่ข้างล่าง
อืม อืม
ซึ่งมันห่างจากหัวใจเยอะกว่าไอ้ตัวส่วนบนอีกเยอะเลยเพราะงั้นมันจะทำให้
สุดยอด King of all exercise นั่นนั่นคือเหตุผลอย่างว่ายน้ำอย่างนี้เหมาะสมยังไงครับ
เราเหนื่อยมากใช่ใช่ ของเฟิร์สเฟิร์สว่ายน้ำท่าท่าอะไรบ้างครับ
ท่ากบครับ
ในท่าของท่า squat เนี่ยถ้าเราดูจริงลักษณะการทำมันก็คือมีการงอเข่าพับสะโพกเหยียดยืดซึ่งก็จะสอดคล้องกับตัวที่ลักษณะของการว่ายน้ำของเฟิร์สอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็ก็ถือว่าช่วยช่วยในเรื่องของการพัฒนาตรงนั้นได้
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นอย่างถูกวิธีครับ
ความยากง่ายเนี่ยบางทีก็อยู่ในเรื่องของการแยกเท้าที่กว้างแล้วก็ที่แคบนะครับ
ถ้าผู้เริ่มต้นคนปกตินะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะให้อยู่ประมาณช่วงไหล่ใช่ไหมแล้วก็จะอยู่ประมาณ
อ่ากางขาเท่าหัวไหล่
เออถ้าความกว้างของหัวไหล่อ้าว
เข้าใจไหม
นะฮะ
เข้าใจครับ
โอเคนะ
นั่นคือส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่สองนะครับส่วนใหญ่ที่เราเราจะเจอความผิดพลาดนะความผิดพลาดหรือว่าความคลาดเคลื่อนก็คือเวลาที่เราย่อเนี่ยให้เราเหมือนกับเรานั่ง
ครับ
เพราะงั้นเวลาเรานั่งก็คือเหมือนกับว่าย่อเข่านั่ง
อ่ะ ตามปกติ
นั่งใช่
หลังก็คือตรงธรรมดาเหมือนนั่ง
ใช่ให้นั่งธรรมดานะครับให้นั่งนะครับแต่ถ้าบางทีเราบอกว่าพอย่อปุ๊บอ่ะโดยธรรมชาติของคนพอบอกย่อเข่าเออย่อเข่าให้ย่อ
มันจะก้ม อ๋อ
ย่อเข่าเขาจะนะไปข้างหน้า
คือจะเอาเราจะแอนแอนไปอันนี้ไม่ work เพราะมันจะเจ็บหลังอ่า
นะ ใช่ใช่ใช่ ใช่เราต้องพยายามให้ย่อเข่านะย่อเข่าแล้วดึงเหมือนกับเราจะนั่งอ่ะ
โอ้โห
นะเก้าอี้อยู่ไกลเราจะนั่ง
อันนี้ไม่ต้องมี weight ก็ตึงแล้วนะ
อ่าใช่เราอันต่อไปนะครับคือในเรื่องของตัวแนวหลังลำตัวนะครับหลังลำตัวเนี่ยบางครั้งคนที่ไม่คุ้นใช่ไหมพอย่อนั่งปุ๊บด้วยความที่เฮ้ยนี่ไปข้างหลังฉันก็เลยก้มลง
อ่า
ก้มลงซึ่งการก้มเนี่ยโดยปกติมันจะมีสองลักษณะนะครับเวลาก้มบางทีอาจจะมีงอไออันก็คือมีเหยียดหรือแดะตัวมากขึ้นซึ่งพวกนี้เราอาจจะต้องบอกให้เขาปล่อยให้หลังเป็นธรรมชาติหลังธรรมชาตินั่นไงอย่างบางทีเราบอกว่าให้หลังตรงคนบอกเฮ้ยมันหลังตรงได้ไงตรงนี้มีช่วงโค้งอยู่มีแอนอยู่เราบอกให้เป็นธรรมชาติก็คือธรรมชาติก็คือให้เป็นปกติแต่คุณอย่าไปเหยียดมากเกินไปหรืออย่างอค่อมเกินไปเอามากกว่า
แอนอยู่ เหรอพี่อ๋อโอเคได้เริ่มมา
ใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องของการย่อใช่ไหม
ถ้า squat นี่คุณผู้ชมสามารถทำตามได้เลยนะครับ
ทุกตรง ใช่เราก็สามารถที่จะทำได้
บางทีเราไม่ต้องทำในฟิตเนสเลยทำอย่างนี้ที่บ้านก็ได้บางคนนึกว่าต้องมีคาต้องมี
ทำที่บ้านได้
Smith machine ไม่ต้องมีอันนี้แหละธรรมดาได้เลย
อ่าไม่ต้องนะครับ ใช่ เหยียดยืดสะโพกข้างหลังนะครับใช้เหยียดยืดเหยียดยืด
อันนี้ นี่งอหลังนะนี่งอหลังนะ
นะครับพยายามไม่ไม่งอใช่ไหมเราเหยียดยืดหลังเหมือนเหมือนเรายืนปกติอะเรายืนปกติใช่ไหมครับย่อสะโพกเหยียดไปข้างหลัง
หลัง
ครับอ่า
เอาแสดงว่าเอาก้นถ้าเป็นผมผมใช้ศัพท์ว่าก้นแทงไปข้างหลัง
ย่อสะโพก อ่าเหยียดสะโพกใช่เหยียดสะโพกไปข้างหลังนะเข่าย่อนะครับ
ช้าช้าช้า
อ่าช้าๆอ่าโอเคนะครับอย่างนี้ถือว่าอ่าลองลองเหยียดก่อนลองเหยียด
เอาตะแคงให้ดูให้ผู้ชมดูหน่อยอ่า
อ่ายืนตะแคงอ่าเหยียดย่อหน้ามองตรงนะครับหน้ามองตรง โอเคครับขึ้นมาครับเอาไม้ ย่อ นี่ยังยังเผลอเรื่องของการแอนหลังเยอะอยู่
ใช่หลัง โอเคมา
แล้วเราให้นึกนะครับเฟิร์สเฟิร์สให้นึกว่าเก้าอี้อยู่ไกลใช่ไหมเก้าอี้อยู่ไกลเราเราจะนั่งอ่ะเราก็ต้องเหยียดเหยียดสะโพกไปหาเก้าอี้ เก้าอี้อยู่ไกลเหยียดสะโพกไปหาเก้าอี้นะเก้าอี้อยู่ไกลเหยียดสะโพกไปหาเก้าอี้
มันกึ่งกึ่งมันเหมือนเกือบจะหงายหลังหน่อยหน่อยนะ
ใช่เหมือนเหมือนจะหงายหลังใช่ไหมเราก็ต้องเหยียดไปนะครับ
โอ้มันเหมือนจะหงายหลังหน่อย
อาจารย์ครับแล้วถ้าสมมติว่าทำท่านี้แล้วปวดหลังเนี่ย
อ่าปวดหลังนั้น
จะมีวิธียังไงครับ
ประเด็นแรกก็คืออย่างอย่างที่บอกว่าเราพยายามคือโดยโดยทั่วไปของคนอ่ะคือบางทีเราไปแอนหลังมากเกินไปพอพอแอนหลังมากเกินไปเนี่ยมันเหมือนกับส่วนโค้งของหลังเขามากแล้วน้ำหนักที่มันเสียไปปุ๊บมันก็เลยกลายว่าน้ำหนักมันลงอยู่ที่กลางหลัง
น้ำหนัก ที่หลัง
มากเกินไปเพราะงั้นสิ่งที่เราทำก็คืออันที่หนึ่งก็คือเราอาจจะย่อให้น้อยก่อนยังยังไม่ต้องย่อมากพอย่อพอพอย่อน้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้บังคับในเรื่องของแนวของหลังเขาได้ดีขึ้นแล้วนะครับพอเขาเริ่มคุ้นเคยความอ่อนตัวเขาดีขึ้นเขาก็สามารถที่จะลงได้มากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมพอพอเราย่อปุ๊บใช่ไหมอ่าพอย่อเสร็จหน้าหน้ามองข้างหน้ามองหน้า
อันนี้ยังก้มหลังอยู่เลยใช่ไหม
ย่อเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้เราลองเช็คตัวเองนะครับโดยปกติน้ำหนักบางคนต้องลงที่ส้นเท้าเพราะงั้นเราลองเช็คว่าถ้าเราขยับไปเท้าได้ไอ้นี่คือคือเราย่อถูกแล้วแต่ถ้าเราขยับไม่ได้เนี่ยคือแสดงว่าเราลงผิดนะเราถ่ายมาข้างหน้าเกินอ่า
ยังอยู่ที่อ่า ถ้างั้นลองลองเมื่อกี้ตามที่ต้นบอกว่าไม่ต้องลงลึกมากอันนี้อ่ะลง
เหยียดยืด อ่าลองค่อยๆลงเหยียดยืดลง
อันนี้เนี่ยอ่ะลองอีกลองอีกนิด
ครับ
อ่าแค่นี้ ไม่ปวดหลังแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคเอาฟิลนี่ก่อนทำสักห้าที
อ่า
เอ๊บ อันนี้อย่าไปเกร็งหลังเนี่ยเนี่ยเริ่มเกร็งหลัง
อ่า ครับอีกอันนึงอ่าเฟิร์สลองเฟิร์สลองใช้มือช่วยสินะครับเพราะเนื่องจากว่ามันพอเราอันนี้ปุ๊บมันเสียสมดุลไปแล้วใช่ไหมเราลองใช้ย่อนะครับลองใช้มือเข้ามาช่วยให้ให้เหมือนกับทรงตัว ครับเราขึ้น
อันนี้เซาหลินป่ะครับ
อ๋อท่านี้จะถึงนี่ไง มามา ไม่ใช่
ว่า
จะบ้าเหรอให้มันทรงตัว
ว่าเราอยู่เฉยๆ เราอยู่เฉยๆเราให้ทรงตัวเราให้ทรงตัวแค่นั้นเองนะให้มือมาข้างหน้า
ใครไปเลือกเฟิร์สมาเนี่ย ยังไงครับ เป็นท่าที่เมียเพื่อนแกล้งนะท่าเส้าหลินเนี่ยใช่ป่ะ
เอามา
โอ้จะบ้าเหรอตัวเธอ
ไม่ใช่เราแค่อยู่แค่อกอยู่แค่อกเอามาย่อ
ไม่ได้เอามือนี้วันนี้นี่ก่อนวันนี้
เออย่อเอาย่อ
ทำครับเฟิร์ส
ย่อ อ่าแล้วขึ้นนะครับดีไหมย่อเข่าเหยียดสะโพกนะครับ
ดีขึ้นไหม
นะครับ
ไม่ปวดหลังแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่านะครับนะครับอ่าดี
ท่าต่อไปเลยครับ
ครับถ้าเราไปเมื่อสักครู่บวยบอกถึงในเรื่องของการเคลื่อนที่ใช่ไหมแล้วก็เออให้ทำช้าลงรู้สึกว่าหนักขึ้นถ้าต่อไปเลยเป็นลักษณะของการเกร็งค้างไว้นะครับ
อืม
เกร็งค้างไว้เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วท่านี้สามารถที่ทำได้เรื่องของทั้งการทดสอบแล้วก็ในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะครับมันก็ง่ายๆนะครับเราอาจจะต้องหาตัว
หากำแพง
หากำแพงหาที่พิงที่มั่นคงนิดนึงนะครับยืนนะครับให้เท้าห่างนะครับกับตัวขอบกำแพงพอสมควรนะครับหลังชิดนะครับก็เหมือนลักษณะของการยืนตรงเลยหลังก็พยายามให้เป็นธรรมชาติศีรษะพิง
อืม อืม
นะครับเกร็งค้างไว้นะครับลักษณะของเข่าไม่เกินใบเท้านะครับสะโพกดันชิด
เพียงเท่าว่าท่านี้
ใช่นะครับเราก็เกร็งค้างไว้นะครับ
กี่นาที
แรกๆก็คือส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิเราก็จะเกร็งค้างไว้ครับดันพยายามให้ดันให้ให้หลังชิดอ่าหลังพยายามให้ให้ชิดเลยครับศีรษะชิดอ่าย่อค้างไว้
อ่ะทำด้วยเฟิร์ส เฮ้ย วันนี้นี่มันเหมือนหลังสบายหลังแต่ว่าย่ออย่างเงี้ยยิ่งยิ่งย่อยิ่งโอ้โห
ใช่เพราะออกแรงในส่วนของนะครับ
มันเหมาะสมกับผู้หญิงไหมครับท่านี้
เหมาะสมจริงๆแล้วเพราะว่าของผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของอะไรพวกส่วนเกินสะโพกต้นขาใช่ไหมมาตัวพวกนี้ก็จะ
สะโพกใหญ่ ไขมันสะสม
จะจะช่วยได้ดีขึ้นนะครับ
เพราะคือที่พี่ต้นเคยบอกว่าการออกกำลังกายถ้าเราเกร็งค้างไว้ก็คือการออกกำลังกายแบบนึงเหมือนกัน
ออกแรง ใช่ไปอีกรูปแบบหนึ่งใช่
movement ซึ่งขาก็ขยับอยู่แล้วก็ออกกำลังกายอีกแบบนึงเหมือนกัน
ใช่ ใช่
สุดยอด
แล้วแล้วพอพอเราดันปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องพยายามรักษา balance ใช่ไหมก็ต้องออกแรงอ่าลองทำเดี๋ยวลองให้ทำสักครึ่งนาที
ทำครับทำ มา
อ่าพร้อมนะเริ่มหนึ่ง สอง
มันเหมือนง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ
สามทิ้งแขนลงไปเลย สี
มันเหมือน่ง่ายเอาง่ายๆว่า
ห้า
ดูทีวีปุ๊บหากำแพงพิงเลยครับแล้วทำตาม
หก สิบ
โอ้โห
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ห้าต่อต้องยกข้างเดียว สี่
คิดเก่งมาก
สา ม
ต้นเนี่ยเก่งที่สุด
สองโอเคขึ้นมา
โอ้โห
เป็นไงบ้างเดี๋ยวเฟิร์สเฟิร์สก่อนอย่าถามพี่เขาพี่เขาไม่ค่อยเหนื่อยหรอกเขาเขาฟิต
ปวดต้นขามากเลยครับท่านี้
ใช่เพราะว่าเพราะจริงๆแล้วมันมันก็เหมือนลักษณะที่ที่เมื่อสักครู่ที่เราย่อขึ้นลงนะครับแต่นี่เป็นลักษณะของการย่อแล้วค้างไว้ซึ่งมันก็จะเป็นอีกรูปแบบของการฝึกแล้วก็อย่างบางครั้งถ้าเกิดตัวลูกบอลใหญ่ๆตัวไอ้ฟิตบอลเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะพี่ต้นลองทำเลย
สามารถที่เอามาเพิ่มเติมนะครับ
ถามก่อนว่ามันมันจำนวนครั้งจำนวนครั้งเท่าไหร่หนึ่งถึงสองครั้งเหมือนเดิมไหม
ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองเที่ยวแต่นี่เป็นลักษณะของการเกร็งค้างไว้ให้อยู่ยี่สิบถึงสามสิบวิใช่ไหมครับแล้วเกร็งค้างไว้นะครับก็ดันเหมือนเหมือนเดิมนะครับลักษณะใช่
ครับ ครับ ย่ออีกครับ
เท้าขยับไปเลย <laughs> อ่าว่านะครับ นะครับก็จะย่อค้างไว้นะหลังก็จะดัน
ย่ออีกได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
อีกได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
อีกครับ
ได้ครับ จะลงแล้วครับ
ลงอีกครับ ฮะ
จะลงแล้วครับ
จะล่วงเลย
อีกอันหนึ่งก็คือคล้ายกัน
ครับ
เราก็คือเริ่มมีใช้ส่วนบนเพิ่มแล้วก็อาจจะถือตัวฟิตบอลแล้วก็ ใช้ย่อไปด้วย
ว้าว
นะตรงนี้ก็จะใช้ในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนบนมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น
โอเคอ่ะเชิญครับ
เอา เอาว่า
ทำไมไม่กล้าหันก้นใส่พี่เลยครับ
เดี๋ยวผมโดนชีโต้นะพี่
ชีโต๊ดชีโต๊ดเด็กไม่เรื่องชีโต๊ด
เอา อ่าลองเหยียดยืดแขนนะครับอ่าใช่ย่อ
ขึ้นมาอีกครับ
อ่าอ่าให้ตรงเลยแขนอ่าปุ๊บย่อ
อันนี้รู้สึก
ดีครับ ดึงสะโพกไปข้างหลังนิดนึง
ลงหลังถูกเลยนี่ ตั้งแต่ได้สองท่านั่งไป
อืม เวลาขึ้นพยายามเหยียดเข่านะครับไม่สะบัดเข่าไม่กระตุกเข่าอ่า
อันนี้สะบัดเข่าอยู่นะครับ
ช้าๆอ่าดีครับ
อยู่ที่ส้นเท้าครับเช็คปลายเท้ากระดกขึ้นได้ไหมอ่า
ลงหายใจเข้าลึกๆขึ้นหายใจออกอืม
อันนี้คำถามคือสมมติถ้าเกิดเราสงสัยเอ๊ะทำไมต้องยกอะพี่ทำไมต้องยกแขนนะ
อ่า ปกติเราจะออกกำลังกายในส่วนของช่วงล่างใช่ไหมถ้ามีตรงนี้เราต้องการเพิ่มในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนบนมันก็สามารถที่จะใช้ได้
แปด อ่ะเป็นไงบ้างครับชีโต๊ดเอ้ยไม่ใช่เฟิร์สครับ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกแขนเนี่ยได้ออกแรงมากเลยครับ
จากอันนี้นะดูเหมือนไม่หนักนะแต่พอมันลงไปปุ๊บ
ใช่ครับใช่ครับ
มัน
เหมือนแบบออกแรงตั้งแต่ ได้ใช้ก็ใช้ตั้งแต่ช่วงนี้ครับ
แขนหลังไหล่
อ่าหลังแขนยาวลงไปเลยนะ
ใช่ครับ
ได้ครบสามส่วนไหมแกนลำตัว
ครบครับ
ตั้งแต่ขาลงไปช่วงล่างแล้วก็ได้หัวใจด้วย
ช่วงช่วงล่างอืม
ครับ
King of all exercise
yes
yeah <laughs> ต่อไปครับ
นะครับต่อไปเราจะเริ่มผสมผสานมากขึ้นนะครับใช้ส่วนบนกับส่วนล่างแต่เป็นการเคลื่อนที่นะครับแทนที่เราปกติเราจะย่อธรรมดาเราก็คือใช้ย่อนะครับแตะนะครับเหยียดยืดขึ้นครับแตะ เหยียดยืดขึ้น
ผมจินตนาการไม่ออกเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า
แตะ เหยียดยืดขึ้น
ตอนท้ายรายการนะครับรายการของเราอยากจะให้คุณผู้ชมมาร่วมกัน
แตะ เหยียดยืดขึ้น นะฮะแตะ
ออกกำลังกายพร้อมกับเรา
เหยียดยืดขึ้นใช่
เราจะทำเป็นแบบได้หัวใจด้วยคือได้แอโรบิกด้วย
ให้ต่อเนื่องใช่ไหมต่อเนื่อง
ต่อเนื่องท่าต่างๆเนี้ย ที่เราเรียนรู้ทั้งหมดจะเอามาประกอบกัน
อือฮึ ต่อเนื่องอ่า
และผมนึกถึงท่าที่ท่ามาต่อเนื่อง
ย่
หลับหลับแน่นอน
อย่อ
มา
เราลองก่อนนะครับยืนแยกเท้าก่อน
พร้อมหันก้นมาทางนี้
ทางนี้ดีกว่าครับปลอดภัยกว่า
อ่า ยืนแยกเท้าพร้อมนะครับมือแตะข้างเท้าด้านใน
แตะพื้น
อ่าเหยียดยืดขึ้น มือแตะ เหยียดยืดขึ้น มือแตะ เหยียดยืดขึ้น มือแตะดึงสะโพกข้างหลังนิดนึง เหยียดยืดขึ้นอ้าวพอ
เป็นไงครับ
อืม
ร้อนเลยครับ
ไปต่อมาไปต่อ
อ้าวไปต่อนะครับเนื่องจากว่าเฟิร์สเป็นนักว่ายน้ำท่ากบใช่ไหมกบปกติขาต้องหุบแยกหุบแยกนะครับเราก็จะมีอีกท่าหนึ่งที่อาจจะเหมาะสมกับเขามากเขาจะเรียกว่า sumo squat ใช่ไหม
Sumo squat
เราก็จะยืนแยกเท้าออกนะครับ
กางขาให้มากนะครับ sumo squat รากฐานต้องมั่นคง
แยกเท้า ออกใช่ แต่เข่านะครับต้องไปแนวเดียวกับปลายเท้านะครับเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ย่อนะครับลักษณะการย่อนะครับย่อ นะครับขึ้นลงนะครับย่อ ขึ้นลง
โหนี่มันเหมือนไล่กล้ามเนื้อแล้วค่อยบีบเลยอะ
ใช่ซึ่งตัวนี้ก็จะเริ่มเพิ่มใช้ในส่วนของกล้ามเนื้อขาด้านนอกด้านในมากขึ้นใช่ไหมเราต้องบีบเข้าหากัน
นี่พูดจริงๆถ้าถ้าเกิดผม
อือฮึ
มันมันช่วยกล้ามเนื้อในการขมิบได้ดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อ่ะถ้าพูดแบบนี้มันมันท่ามันอันเดียวกันเลยอะ
ในการออก หุบขาหุบขา
ใช่หุบขา
หุบขาอืม
ถ้าเราซ้อมท่านี้นะพร้อมกับพี่นางสิริพรไพพงศ์โบลักสีดำนะสุดยอด
อ่า
ติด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 
ไม่ต้องดึงขึ้นมาขนาดนั้นขึ้นมาธรรมดาอ้าวย่ออ่าโอเคนะครับตัวตรงหลังตรงเหมือนเดิมนะครับย่อ ยืด นะครับย่อขึ้น ย่อ
ทำไมเราต้องกางแขนแบบนี้ครับ
คืออ่าจริงๆแล้วมันมันก็คือช่วยในเรื่องของการทรงตัว
balance เนาะ
ใช่การทรงตัว
สุดยอดเลยต้น
บางครั้งที่เราให้ให้ทำท่า squat โดยปกติใช่ไหมมันจะมาเน้นส่วนของ กล้ามเนื้อต้นขากับด้านหลังซึ่งบางทีผู้หญิงเขาไม่อยากให้มันเป็นลูกเป็นโอ้โหเป็นขึ้นมาหน้าขาใช่ใช่เพราะงั้นอย่างถ้า
เขาไม่อยากให้ quadriceps ของเราเป็นลูก ถ้าทำท่า sumo squat เนี่ย
ใช่ตัวนี้มันก็จะช่วยเขาได้ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็ถามว่าออกแรงไหมออกแต่มันจะมาเน้นในส่วนที่เขามีปัญหาพวกขาด้านนอกด้านในซึ่งมันก็จะทำให้ดีขึ้นกระชับขึ้น
มันจะได้ด้านหลังเขาเยอะมากเลย โอ้ work work ดี work มากเป็นไงครับเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมุมปุ๊บ อะไร
ถึงก็บอกถอนหายใจเลยครับ
ถึงถึงขนาดผมนี่ถอนหายใจเลยใช่ไหม ต่อไปครับคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกว่าเราจะรวบรวมท่าพื้นฐาน ของ squat ซึ่งเป็น King of all exercise เหมาะกับทุกเพศทุกวัยผมว่าเหมาะผู้หญิงนะนะ
ครับใช่
ทำให้ช่วงล่างดีกระชับไร้ไขมันเราจะมารวมกันครับเป็นท่าพื้นฐานทั้งหมด
ใช่ ครับ ครับ
รวมกันออกกำลังกายแบบแอโรบิก
ต่อเนื่องอือฮึ
สามนาที ต่อเนื่อง
อืม
ทำพร้อมกันครับเชิญชวนเลย
เอาเรามาย่อนิดนึงนะครับย่อขึ้นลงธรรมดานะครับย่อขึ้นลงธรรมดามาหัวให้เร็ว ย่อขึ้นลงธรรมดานะครับ อย่าลืมนะครับหายใจเข้า
นี่ต้องกางขาเท่าไหร่ไหมกางขาเท่าไหร่เนาะ
ออกนะครับช่วงไหล่ช่วงไหล่นะครับ
โอเคก็แทงลักษณะเหมือนเอาไปเน้นก้นไปข้างหลังนะครับ
เข้าออก อ้าวดี นะครับ ย่อเหยียดยืดอ้าวมา หก ห้า โอ้โห สี่ สาม สองครั้งหนึ่งหนึ่งคราวนี้เราสลับนะครับมีก้าวออกขวา มาซ้าย ขวาอ้าวตามมา ซ้ายยังอยู่ท่าเดิมอยู่ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
สำหรับคุณผู้ชมครับใคร
ขวา
ทำด้วยจะดีมากนะครับ
ซ้ายอ่าคราวนี้แยกเท้านะครับย่อ
ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่า อ่า sumo squat นะ
ย่อใช่ย่อขึ้นลง
ถ้าเรารู้สึกว่า ขาเราแข็งๆไม่ใช่ว่าเราเป็นอะไรนะครับมันถูกต้องแล้วครับ
อ่าฮะ นะครับเข่าไม่เกินไปเท้าไว้หายใจด้วยยิ่งเหนื่อยยิ่งหายใจ โอ้นั่นละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว สาม
โจจะไปเอาเรื่องโจ
สองครั้งหนึ่ง จังหวะสองจังหวะลงนะครับสองจังหวะสองจังหวะขึ้นสองจังหวะลง สองจังหวะขึ้น
เช้าเดิมอีก
สองจังหวะลงสองจังหวะขึ้น ช้านิดนึงช้านิดนึง ว่าสองจังหวะลงสองจังหวะขึ้น นิดเดียวสี
อยากให้ลอ่งจริงนี่ประสบการณ์ตรงสุดๆ
สาม
ข้อดีของการออกกำลังกายท่าสควอตที่บ้านนะครับ
สอง เที่ยว
เหนื่อยแล้วนอนได้เลยนะครับ
เที่ยวเดียวเที่ยวเดียวขึ้นลงไม่สุดคราวนี้ขึ้นลงไม่สุด ย่อเด้งให้เหมือนลูกบาส
โอ้
อ่า
สุดยอด
ขึ้นลงไม่สุดขึ้นลงไม่สุดขึ้นลงไม่สุด
นี่ขาหรือหินเนี่ยมันแข็งแล้วเนี่ย
ขึ้นลง ขึ้นลงไม่สุดขึ้นลงไม่สุด
เฟิร์สเป็นไงบ้างเฟิร์ส
ขึ้นลงไม่สุด
โอ้ย
สี่
เฟิร์ส
สาม สอง โอเคเท้าขยับมาแต่
หมดเวลา หมดเวลายัง
เฮ้ยอีกท่านึงมาอย่ายืดมาแต่
เฮ้ยต้นไม่ใช่แล้วต้น
ขึ้น แต่ ขึ้นแต่ โอ้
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 ว้า
สบาย
เออเยี่ยมมากเว้ย นิดเดียวนิดเดียว เราเหลือท่าอะไรอีก
อะไรครับ
เก่งค้างไว้
เก่งเข้าโอ้โห
โอ้ ยท่าชอบ
อ้าวโอเคครบ
พร้อม
มา
อ้าว
เก่งเข้าไว้ไงต่อ
ย่อค้างไว้ย่อค้างไว้เก่งหน่อย
นี่ท่าสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมมา
โอ้ย ย่อค้างไว้
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว
ย่อค้างไว้ย่อค้างไว้ย่อค้างไว้หน่อยหลังตรงไว้หลังตรงไว้
โอ้เหมือนฝึกวิทยายุทธเลยอะ
ย่อไว้หน่อย ย่อไว้หน่อยย่อไว้หน่อย
ฮะ โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าไปดูพี่โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
ย่อไว้นิดนึงย่อไว้นิดนึงย่อไว้นิดนึง ย่อไว้นิดนึงย่อไว้นิดนึงย่อไว้นิดนึงย่อไว้หน่อยย่อไว้หน่อย
โทรศัพท์เข้า โอ้ยยิ่งเล่นยิ่งปวด
ย่อไว้หน่อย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 
โอ้
โอ้โหลมมันเย็น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆโอ้เก้าอี้นี้นุ่มหนอ
อืมเหรอ
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง หนึ่งสุดยอดสุดยอดมาก เลิกลากันไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงบ้าง
เรานั่งคุยได้ไหมเราเปลี่ยนเป็นนั่งคุยได้ไหม เฟิร์สเป็นไงบ้างครับ
ผมนี่สุดๆเลย
<laughs> ได้อะไรบ้างวันนี้
ได้เหงื่อครับ
เนอะ
ได้เหงื่อ
เราได้ท่า
แล้วก็ได้ได้รู้ท่าพื้นฐานที่เราแบบมองข้ามไป
ลองคิดดูถ้าเกิดเฟิร์สทำแล้วเฟิร์สแข็งแรงเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สจะว่ายน้ำดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
แน่นอนเลยฮะ
แน่นอนเลยครับ
มั่นใจมันคือทักษะนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิ่งเป็นนักกีฬาท่า squat สำคัญมากสำหรับคนที่เล่นกีฬานักกีฬาต้องมีทั้งความทนทานมีทั้ง power squat คือสำคัญทั้งหมด
ความแข็งแรงทุกอย่างอืม
เวลาเราจะเรียก speed จากไหน squat นี่แหละมันจะเป็นช่วงระหว่างที่ร่างกายไม่ไหวแต่หัวใจเราอะสมองจะเป็นการสั่งข้ามมันต้องไหวคือมันมันจะก้าวข้ามมันนั้นนะแล้วมันจะขยายความสามารถของเรามากขึ้น เหมือนเมื่อกี้สุดๆไหมพอจบแล้วมัน
สุโค่ยนี้เลย
โอ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้เป็นคนญี่ปุ่น สุดยอดพี่ต้นครับมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ก็ถ้าของคนธรรมดาเนี่ยมันก็คือช่วยในเรื่องของการดำรงชีวิตในเรื่องของตัวสุขภาพเขาในเรื่องของพื้นฐานในเรื่องของการทรงตัวการเคลื่อนไหวของเขามันก็จะดีขึ้นเพราะงั้นไอ้ปัญหาอะไรต่างๆกับในเรื่องของการทรงตัวการหกล้มหรือว่าในเรื่องของอะไรที่เขาจะไปทำอะไรที่มันยากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ง่ายขึ้น
อ๋อ รากฐานมั่นคง
ใช่
ต่อยอดไปสู่อย่างอื่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
อืม
นั่นคือในเรื่องของ Back to Basic ตลอดหนึ่งเดือนนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นแค่เริ่มต้นติดตามสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อๆไปเราจะเริ่มต้นการกลับไปเริ่มต้นปูพื้นฐานใหม่รับรองว่าสุขภาพร่างกายของคุณจะยอดเยี่ยมแน่นอนติดตามพวกเราทั้งหมดวันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์สด้วยครับขอบคุณครับ
อ่าเท้าขึ้น อืม
ขอบคุณครับ
แล้วก็พบกับอาจารย์บ๊วยกับอาจารย์ต้นชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายสุดท้ายแบบนี้ทุกสามนาทีเตรียมตัวให้พร้อมสัปดาห์หน้าเจอกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ